แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น speed R หนึ่ง ที่เราเซตไว้ แล้วเข้าเกมเลย จบต้องทำอะไรครับ แล้วก็ใช้ R หนึ่ง เป็น speed ได้เลยครับมา fake shot และ R สอง เป็นปั่น ไม่คุ้นเคยตัวหนึ่งนะ ตัวขาวนะ ซึ่งใช้ได้ทั้งสองตัวนะ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาวกว่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา setting จอยกันครับใน iOS นะครับ ตอนนี้ผมเจอแค่ใน iOS นะ Android ยังไม่รู้ว่าทำได้ไหมนะครับ ก็คือเราสามารถเปลี่ยน speed ที่ใครซื้อจอยไปแล้วนะครับ R สอง มันจะเป็น speed ใช่ไหม เราจะสลับมาเป็น R หนึ่ง เหมือนที่เราเล่นแบบ Winning หรือเกมที่เราคุ้นเคยนะ เกมบอลนะส่วนใหญ่จะเป็น R หนึ่ง ใช่ไหม R สอง จะเป็นเอาไว้ปั่นอะไรเงี้ย เราจะคุ้นชินกว่าใช่ไหม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันเนี่ย อันนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนจะเป็นปุ่มวิ่งเลย นี่กระชากก็กดสองทีใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเซตนะครับว่าเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นปุ่มวิ่งยังไงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ ต้องเป็น R สอง ถึงจะวิ่งนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกครับ เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ นี่ครับ เข้าไปที่ตั้งค่าของเรานะ แล้วก็ไปที่ทั่วไปครับ และเลื่อนลงมาจะเจอเขียนคำว่าอุปกรณ์ควบคุมเกมครับ เข้าไปครับ แล้วจะเจอหน้านี้ครับ ก็คือมันจะบอกสถานะจอยเราด้วยว่า ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแบตเชื่อมต่ออยู่นะ อะไรเงี้ย ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะ ตัวขาวนะ ซึ่งใช้ได้ทั้งสองตัวนะ ตัวนี้ก็ราคาย่อมเยาวกว่านะครับ อันนี้เป็นของ PS4 แท้นะครับ โอเค ก็ใช้ได้ทั้งคู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้จริงไหมทั้งคู่นะครับ อันดับแรกเลยเราจะเห็นว่าอันนี้แหละ เรามาที่ตรงนี้ครับ โปรไฟล์ เราต้องเพิ่มโปรไฟล์ใหม่เข้าไปนะครับ สมมติ อ่า เพิ่มโปรไฟล์ใหม่ปุ๊บ เป็นชื่อ เราตั้งชื่อว่า Speed R หนึ่ง แล้วกันนะครับ แล้วก็เสร็จ อ่า จะขึ้นตรงนี้ว่า Speed R หนึ่ง เป็น เป็นโปรไฟล์นะครับ อันนี้ก็คือเรามาเซตตรงนี้ได้เลย เนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมาครับ จะเห็นอันนี้ผมเซตไว้แล้ว ที่จริงมันจะเป็นค่าเริ่มต้นครับ เราจะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะ ปุ่ม R หนึ่ง กับ R สอง นะครับ ก็คือง่ายๆ เปลี่ยน R หนึ่ง เป็น R สอง แล้วก็เปลี่ยน R สอง เป็น R หนึ่ง ก็คือสลับกันนะ แค่สองปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปครับ ยังไม่เสร็จนะครับ แค่นี้ยังเล่นไม่ได้นะ แค่นี้คุณจะเข้าเกมไปมันก็ยังเล่นไม่ได้อะบางคนไม่รู้นะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เป็น R สอง ปุ่ม speed เหมือนเดิมนะครับ มันยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นอีกขั้นตอนหนึ่งคือ เข้ามาที่หัวข้อมันเลยครับ DualShock แล้วมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตัวควบคุมเริ่มต้น นี่ เปลี่ยนเป็น speed R หนึ่ง ก็คือเซตของมันเลยนะ เป็น speed R หนึ่ง ทันไหม ตอนแรกมันจะเป็นค่าเริ่มต้นมาเปลี่ยนเป็น speed R หนึ่ง ก็คือ setting ที่เราตั้งไว้ตรงข้างล่างเนี่ยโปรไฟล์นี่แหละ แล้วคราวนี้จบเลย เข้าไปใช้ได้เลยครับ คราวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น R หนึ่ง เป็นปุ่ม speed แล้วนะครับ นี่ R หนึ่ง เป็น speed แล้ว แล้วคราวนี้เราจะปั่นก็ง่ายเลยครับ R สอง นี่ R สอง แล้วยิงก็เป็นปั่น speed speed กระชาก นี่ที่เราคุ้นเคยเลย Winning Fake shot และ อาร์ สอง เป็นปั่น ไม่คุ้นเคย โอเคตัวนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งว่าได้ไหมตัวที่เราปักตะกร้าไว้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อเราลบไปก่อนอุปกรณ์อ่ะ มันจะค้นหาได้ง่ายกว่านะครับ เนี่ยสองตัวเลยที่ไม่ได้เชื่อมต่อเราลบไปก่อน แล้วเราก็รีเซ็ตใหม่ครับในการเปิดแชร์กับปุ่มอันนี้นะครับ อ่ะมันจะขึ้นแล้วก็เปิดบลูทูธ ถ้าไฟหยุดปุ๊บไม่ได้นะครับ ต้องให้ไฟเปิดอยู่นะครับ ไฟกระพริบอยู่คือถึงจะใช้ได้นะ แล้วก็จับคู่ให้ทันครับ อ่าตอนนี้ได้แล้วนะครับ เชื่อมแล้ว ตอนนี้ผมจับคู่ได้แล้วนะ แล้วมาดูกันที่เหมือนเดิม มาที่จอยครับ setting ทั่วไป ลงมาข้างล่าง การควบคุมเกมครับ ตัวนี้ก็บอกเหมือนกัน wireless ชื่ออะไร แบตเต็มร้อยแล้วผมทิ้งชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ ต่อไปแล้วก็มาตรงนี้เลย เพราะมันมีค่าโปรไฟล์อยู่แล้วเห็นไหม อาร์ หนึ่ง ที่เราเซตไว้ตัวจอยสีดำนะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้ทับไปเลย มาที่ค่าเริ่มต้นครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น speed อาร์ หนึ่ง ที่เราเซตไว้ แล้วเข้าเกมเลย จบ ไม่ต้องทำอะไรครับ เนี่ย แล้วก็ใช้ อาร์ หนึ่ง เป็น speed ได้เลยครับมาคราวนี้เรามันแล้วครับ พอจะ อาร์ สอง เราจะเป็นปุ่ม Bit Color ไม่เข้า อาร์ สอง จะเป็น Bit Color โดยอัตโนมัติแต่ตัวที่มีบิดนะ อย่างฮะ เมื่อกี้มีเป้มีแน่นอน แต่ถ้าอ่าผมไม่มีปีกตัวกระชากอ่ามีมีมี ถ้ากระชากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทิศทาง ไม่ไม่มี ตัวนี้ไม่มี ลืมไปเป็น ไอ ดี ลูกนะครับ เมนเดสจริงแต่เป็นเมนเดส เมนเดส feature ไง ถ้าเป็นตัว Showtime หรือตัวอะไรนะ เออ มันมี โอเค เรียบร้อยครับ เปลี่ยนแค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ดูกันอีกรอบนึงครับ ได้แค่ iOS นะครับ ใน Android ผมยังไม่รู้นะ ก็คือเชื่อมเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาที่ทั่วไปครับ เสร็จลงมาข้างล่าง การควบคุม แล้วอย่าลืมมาเซตตรงนี้ก่อนครับ โปรไฟล์ ถ้าไม่มีก็เพิ่มโปรไฟล์ใหม่ แต่ผมมีแล้ว ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยน อาร์ หนึ่ง เป็น อาร์ สอง เปลี่ยนจากค่าเริ่มต้นเป็น อาร์ สอง แล้วก็เปลี่ยน อาร์ สอง เป็น อาร์ หนึ่ง กดเซต กดไปที่สถานะตัวจอยครับ แล้วมาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ใช้โปรไฟล์ไหน เป็นค่าเริ่มต้นก็คือแบบโรงงานที่ผมเซตไว้คือ speed หนึ่งครับ แค่นี้เลย จบใช้ได้เหมือนเดิม สามารถกลับมาวิ่งด้วย อาร์ หนึ่ง เหมือน Winning ที่เราคุ้นเคยกันครับ นี่ได้เลยครับ แล้วก็ปั่น อาร์ สอง อ่ะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ แนะนำอาจจะยาวหน่อยนะ แต่เข้าใจแน่นอน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ